สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันเนาะครับมื้อน่ะ เช้าวันเสาร์เนาะครับ กับทิดชัยเนาะครับ เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง มื้อน่ะ เมื่อวานผมบ่ได้มาครับ เนี่ยครับพี่น้อง ย่างขึ้นมาก็พ้อแล้วครับ เห็ดตะไคดอกหนึ่งงามครับพี่น้อง เขาว่าเห็ดตะไคออกครับ เฮาก็มานำเพิ่น เมื่อวานก็ไปอยู่ครับ ไปบ้านท่าโป่ง บ่ได้เห็ดพี่น้อง แจ่วก็บ่อิ่มครับ มื้อนี้เลยมาแก้มือใหม่ มาหมายโค้ง 44 เลยครับ เนี่ยครับพี่น้อง ได้แล้วครับ ดอกแรกของเขา เป็นเห็ดตะไคแล้วครับ นี่ครับ จังใดก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้อง ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับ นี่แหละครับ ย่างขึ้นมาว่าหั่นน่ะ แต่ดอกน้อยหลายๆ พี่น้อง ผู้ใดมาพ้อจังหวะดอกมันงามก็สิหมานอยู่แหละครับ ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งนำกันครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกน้อยครับ นี่ สังเกตเบิ่งนะครับ พวกซุ้มดอกน้อยขาวๆ นี่ครับ คุณนะครับ อากลากอยู่อ้อมโพนอยู่ครับ หน้าขาวครับ สำรวจโพนนี่ก่อนครับ สิเกิดบ่ ว่าเห็ดไคเกิดมันต้องเกิดทั่วไปไหมครับ เกิดอยู่ครับพี่น้อง แต่คือสิเอาได้บ่บุญนะครับ โอ้ ตาย มีหยังบ่กิน <laughs> มุนอาญาอยู่ โอ้ยเนาะ บางหันก็น้อยโพด นี่ก็เฒ่าโพดอีกละ เบิ่งหมู่มีบ่ ฮอยกินครับพวก ขาวแหลกเอเล่อยู่ มันหยังมากิน มันเต่า เต่าหรือกระแตบุญนะครับ มีดอกเดียวห่างๆ อุ้ย ล้ม ดอกเดียวขอรออีหลี โพนนี่บ่มีครับ มีดอกเดียวข้างๆ นี่แหละครับ โพนใหม่อีกแล้วครับ มีบ่ โอ้ นี่คือกันครับพี่น้อง เน่า เน่าเบิดครับ ของเป็นสีหม่องใดก็ได้ ว้า เหลือแต่ขา เบิ่งเนี่ย ที่แก้วได้อยู่ดอกครับ นี่ก็ได้ เบิ่งอันนี้มันเป็นดอกมันเห็นมันหยัง มันดอกเห็ดให้มันหยัง อู้ เห็ดดอกมันแหละครับ ว้า สิแม่นกระแตมากินครับ คันเดาบ่ผิดเด้นะ เออ เต่าแม่นดอก เต่าต้องกินมุ่นกว่านี้ นี่ครับ โอ้ย พ้อถึงจังซี่ซะเนาะ หาเบิ่งหมู่อีกก่อน คือกัน เน่าคือกัน เออ น้อยๆ อยู่บ่เนาะ อันนี้แข็งดีอยู่ ครับ ไปเบิ่งโพนใหม่ครับ เป็นกลิ่นหอมๆ ครับพี่น้อง จักมันหอมในตา หอมอยู่โพนนี่พุ้นนะครับ ไปเบิ่งอยู่ครับ นี่โพนใหม่ครับ มาฮอดโพนอีกแล้วครับ อ้าว ออกอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ออกอยู่ครับ นี่ ดอกยางงามเลยครับ อันนี้บ่มีฮอยกินเลย โอ้ ใสปิ๊งเลยครับ อย่างงามเลยครับพี่น้อง ดอกแข็งดีดี ผุ เห็ดก่อครับ ดอกแรกของเฮาครับมื้อนี้ เห็ดก่ออีกครับ สองดอก ใบไม้ปกอยู่นี่ ดอกหนึ่ง นี่ครับ ใบไม้ปก อุ้ย หลุดไงใส่มือ ใส่มือ เห็ด นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกงามครับ อีกดอกครับ เมื่อวานหมู่เก็บไปก็ได้หลายๆ ครับพี่น้อง เห็ดก่อ เจ้าของไปหาเห็ดไข่เลยบ่ได้มา อีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามอยู่ครับ ขนาดฝนสะเมื่อคืนนี้ครับ เห็ดหน้าแลครับ หน้าแล เห็ดก่อเกิดอยู่ใกล้กัน เห็ดก่อครับ เห็ดก่อน้อย โอ้ย ใส่ราคา บ่เห็นขา บวก เอา โอ้ ปาดบ่ถืกครั้ง หน้าขาวครับ เก็บมันเห็ดหน้าขาวนี่แหละครับมื้อนี้ หาเห็ดไข่ก็บ่ทันได้พ้ออยู่ครับ ได้น้อยเดียวแต่เห็นว่า ดอกแดงๆ ทะเลอยู่เนี่ย อีกดอกครับ ก็อยู่ใกล้กันเลยครับ ตุ่มงามๆ ครับ ดอกครับเนี่ย โอ้ มาหมู่นี้พ้อเห็ดก่อครับ อยู่ใกล้กันเลย ตุ่มงามครับ มีอีกครับ สามดอกครับพี่น้อง นั่นอีกสองครับ นี่ครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ ท้องใสงามอยู่ ดอกนี้อยากหน้าแตก แต่แข็งดีอยู่ครับ ครับดอกหนึ่งข้างหน้าเขาจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งน้อยๆ บ่น้อยปานใดนะครับ ดอกนั่นโอ้ สูงไว้ <laughs> สูงไว้ขนาดเลย ว้าว ดอกตูมนี่แหละครับ เล็มเห็ดก่อไปพี่น้อง เที่ยวพ้อเห็ดไข่เนาะครับ ค่อยเก็บค่อยเล็มไปเรื่อย อีกดอกหนึ่งครับ กอน้อยครับ ผึ้งเหลืองครับ เห็ดตะไคร้หน้าเขียวครับ เหลือครึ่งเดียว ดีดีครับ โอ้ พี่น้อง ก็ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ อีกหมู่หนึ่งครับ สามสี่ดอก ดอกงามๆ ครับ แข็งดีดี ดอกงามอยู่ครับ ตะไคร้เขียว หน้าขาวครับ
อ้วนคือว่าอยู่ซั่นน่ะ
หน้าขาวครับ หน้าขาวครับ เป็นหมู่อยู่ เล็มเห็ดหน้าขาวไปเลยครับ เห็ดก่อครับ ก่อน้อยครับ ดอกน้อยๆ หน้าขาว เป็นหมู่ โครงการคนละครึ่ง เห็ดก่อครับ แห้งแน่ แตกแน่ เห็ดก่อครับ โอ้ แน่นแท้ จนขาด อีกสองดอกครับ งามๆ เลย แดงเกลือไว้อยู่ ดอกนี่น้อย ล้ม นกยูงหน้าเขียวครับ สามดอกน้อยๆ เกิดใหม่ เบิ่งโพนเห็ดไข่ครับ ดอกเขียวงาม ครับ ดอกแข็งดีดี ดอกหนึ่งอยู่ไหนครับ ใกล้ๆ กันนะ เดี๋ยวมันเหยียบลงกันนะ แมงกินเหลือครึ่งเดียว สองดอกงามๆ มาเบิ่งผลงานการเก็บเห็ดของเฮานะครับ พี่น้องมื้อน่ะ เนี่ยครับ ก็สิเป็นรอบเช้าเฮาได้เห็ดตะไคร้แล้วครับ เห็ดตะไคร้ดอกงามๆ ทั้งตูมทั้งบานนะครับ ดอกน้อยดอกใหญ่ นี่ครับ บางออกมากันเฮาก็ได้อีกสองดอกสามดอกครับพี่น้อง นี่แหละครับ ข้างล่างนี่เป็นเห็ดหน้าขาวครับ เห็ดตะไคนะครับ ส่วนหลาย แล้วก็เห็ดก่อ เห็ดก่อก็หลายดอกอยู่ครับพี่น้อง เห็ดก่อเฮาก็ได้หลายอยู่มื้อน่ะ แต่บ่ฟ้าวนำเห็ดก่อนะครับ ฟ้าวนำไปหาเห็ดไค ก็เลยบ่ได้นะครับ ย่างหาแต่เห็ดไคอะไรก็ได้ ก็ได้เห็ดก่อเนี่ย ส่วนหลายเป็นเห็ดหน้าขาวแล้วครับ เฮาก็เก็บแหน่ถ่ายแหน่ไปเนาะครับพี่น้อง มันก็หลายๆ ถ่ายไปเก็บไปเรื่อยๆครับ ยุงมันหลายครับ บ่มีสมาธิเฮ็ดหยังดอกมื้อน่ะ ยุงมันหลายคักหลาย ก็มีความหมายฝากพี่ฝากน้องตรงนี้แหละครับมื้อน่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทิดชัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยนะครับ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้ทุกคนเนาะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ